ก้องสมเกียรติ จันทรา มีโอกาสขึ้นรุ่นใหญ่ MotoGP ปีหน้า ก้องสมเกียรติ จันทรา นักบิดชาวไทยเพียงหนึ่งเดียวในรายการระดับกลางปีที่ในปัจจุบันนักแข่งจากชลบุรีรายนี้ได้ทำการวาดลวดลายอยู่ในรุ่นกลางอย่าง Moto2 พร้อมผลงานการคว้าชัยชนะเป็นแชมป์สนามที่ไม่เคยมีนักแข่งคนไทยคนไหนเคยทำได้มาก่อน และจากแนวโน้มที่ตำแหน่งนักบิดของ Honda ในรุ่นใหญ่มีโอกาสจะว่างขึ้นในฤดูกาลหน้า จะมีโอกาสมากแค่ไหนที่ก้องสมเกียรติ จันทรา จะขยับขึ้นไปสู่ MotoGP ซึ่งตำแหน่งที่นั่งในรุ่นใหญ่ MotoGP ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั้น คือที่นั่งใน lcr honda idemitsu ที่ปัจจุบันเป็นของนักแข่งรุ่นพี่สำนักเดียวกันอย่างทากากิ นากางามิ ที่เป็นเด็กปั้นของทางค่ายปีกนกเหมือนกัน โดยในช่วงไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่านักแข่งชาวญี่ปุ่นคนนี้ จะไม่ได้รับการต่อสัญญาในรุ่นใหญ่อีกแล้ว แต่เนื่องจากค่ายต้นสังกัดยังไม่สามารถหานักแข่งที่พร้อมได้ ทากากิ นากางามิ ที่มีประสบการณ์กับรถ Honda RC 213V มากที่สุดในทีม จึงยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในเวลานั้น แต่ในปัจจุบันก็มีนักแข่งชาวไทยอย่างก้องสมเกียรติ จันทรา ที่สามารถยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาได้ ซึ่งผลงานของเขาในฤดูกาลที่แล้วก็จบลงด้วยคะแนนสะสมอันดับ 6 ซึ่งถือว่าดีเทียบเท่าผลงานที่ดีที่สุดของทากากิ นากามิ ในสมัยที่ยังลงแข่งอยู่ในรุ่นกลางเลยทีเดียว นอกจากนี้ทั้งสองคนยังสามารถคว้าแชมป์สนามได้คนละ 2 ครั้งเท่ากันอีกด้วย แปลว่าเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าก้องสมเกียรติ จันทรา มีความสามารถเทียบเท่ากับรุ่นพี่แล้ว และถ้าหากเรามองในภาพที่กว้างขึ้น ย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2018 ตอนที่ MotoGP จัด Winter Test ครั้งแรกในประเทศไทย ทาง AP Honda Racing Thailand ได้จัดงานแถลงข่าวประกาศโรดแมปซึ่งทีมงาน MotoRival ก็ได้ไปร่วมงานแถลงในครั้งนั้นด้วย โดยมีการตั้งเป้าดันนักแข่งชาวไทยให้ขึ้นมาแข่งในคลาส MotoGP ให้สำเร็จในฤดูกาล 2025 ซึ่งณเวลานั้นก็มีตัวเต็งอยู่ 2 คนก็คือ ชิปนครินทร์ อธิรัตน์ภูวพัฒน์ที่แข่งอยู่ในคลาส Moto3 ในขณะนั้น และก้องสมเกียรติ จันทรา ที่แข่งอยู่ในคลาส CEV Moto3 ซึ่งถ้าไล่ย้อนไปดูตามโรดแมปของ AP Honda Racing Thailand ก็จะพบว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้แทบทั้งสิ้น แปลว่าทุกสิ่งที่เราพูดมานั้นก็ถือว่าอยู่ในแผนการของค่ายปีกนกแต่แรก และคงไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะเหมาะสมในการดันนักแข่งชาวไทยไปมากกว่านี้อีก เพราะอดีตเพื่อนร่วมทีมชาวญี่ปุ่นอย่างไอโอกุระที่ถึงแม้จะมีผลงานดี แต่ปัจจุบันเขาก็ย้ายออกจากทีม Idemitsu Honda Team Asia ไปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา ยกเว้นว่าจะมีดีลพิเศษที่เกิดขึ้นหลังบ้านชาวญี่ปุ่นด้วยกันเอง เพราะถึงแม้ว่าไอโอกุระจะย้ายออกจากทีม Idemitsu Honda Team Asia ที่เป็นทีมภายใต้สังกัดค่ายปีกนกโดยตรง แต่นักแข่งคนนี้ก็ยังคงติดโลโก้ HRC หรือ Honda Racing Corporation ไว้กับชุดแข่งของตัวเองจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่าเขายังคงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดอยู่กับ Honda และด้วยผลงานการปิดฤดูกาลของไอโอกุระที่เคยทำได้ดีที่สุดในตำแหน่งรองแชมป์โลกคลาสกลาง และยังคงยืนอยู่หัวตารางในฤดูกาลปัจจุบัน เราก็จะไม่แปลกใจเลยหากค่ายปีกนก ตัดสินใจดึงนักแข่งชาติเดียวกันมาแทนที่ทากากิ นากามิในทีม lcr honda idemitsu ในฤดูกาลหน้า ซึ่งสุดท้ายแล้วตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นผลงานที่นักแข่งทั้งสองคนสามารถทำได้ในฤดูกาลนี้ ที่จะเป็นตัวชี้ขาดอนาคตของทั้งคู่ ว่าจะได้ขึ้นไปสู่รุ่นใหญ่ MotoGP หรือไม่ หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย